ได้สักพักมันก็หมดแรง
วันนี้ยังดีช่วยตัวเองได้
ดีครับ
สุขภาพแข็งแรงมีนมมีแบรนด์ จะมีข้าวสารเครื่องครัวต่างๆ ก็มีห้องนอนห้องหนึ่งห้องนี้เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นห้อง
พวกข้าวปลาอาหารทำตรงไหน
ก็ตรงนี้
อันนี้ก็เป็นพวก เครื่องปรุงเครื่องครัวอันนี้ก็จะมีนะมีข้าวเนี่ยถุงใหญ่เลยนะ แล้วก็มีน้ำยาล้างจานหรือของ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะหากว่าเราเนี่ยอยู่ ในบ้านเราเองนะพักผ่อนมีความสุขแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ไปทำงานได้อย่างมีความสุข
อยู่กับลูกกับแฟนครับ
ต้องติวไหมไหวไหม
ก็ให้เขาเรียนพิเศษวันอาทิตย์ครับ
นะ ข้าวมีพวก น้ำมันอันนี้ได้เรียนเก่งๆรถบ้านอยู่กี่คนเนี่ย
อยู่กัน3 คนค่ะ
ปกติเนี่ยทางบ้านเนี่ยจะกลับมาก่อนถูกไหมเราจะกลับที่หลังเพราะว่าที่ทำงานได้ข่าวว่าเจ้านายใช้งานหนัก วันนี้ขอเซอร์ไพรส์คนที่บ้านนะที่แข็งแรงมีแรงทำงานนะได้ข่าวว่าเจ้านายเขี้ยว
ข่าวโคมลอยค่ะไม่จริง
ตรงนี้สวัสดีครับ ตัวอะไรอันเนี้ย ซามูไรนี่มาไงเนี่ยซามูไรสองที่เมืองไทยนี่เหรอร้านเมโทอะไรเงี้ยเหรอ อ้าวแล้วดิ้งทุกวันเลย
ไม่ครับ พอดีเมื่อวานงานเลี้ยงที่มันเป็นแล้วมันต่อเนื่องครับเลย
มีคนเนี่ย
คนเดียวค่ะ
คนเดียวอยู่คนเดียวก็หัดทำได้อันนี้ไหมหัดทำเนี่ยทำเป็นเครื่องปรุงนะ สวัสดีครับอยู่กันครอบครัวมีความสุขดีไหมมีปกติทำกับข้าวไหม
ทำบ้าง
ทำบ้างนะแต่นี้อย่างนี้เชื่อแล้วว่าอยู่ด้วยกันมีความสุขดีนะครับ แล้วทำข้าวอ่ะ ทำให้เรากินเราก็ล้างจาน
น้องเคยไปช่วยงานที่โรงเรียนเก่าอยู่
แต่เราทำได้เนี่ยมันต้องหาอะไรทำแล้วอยู่เฉยๆมันเหงา ด้วยความห่วงใยจากกรมกิจการพลเรือนทหารของทหารไทย
ไปอยู่ศูนย์เป็ดเสร็จค่ะก็เลิกประมาณ4 โมง
ออกเพิ่งกลับมาอยู่ใหม่จะได้ว่าให้มันยาวๆแล้วกลับบ้านบ่อย
ไม่ได้กลับแล้วเพราะว่าคุณพ่อเสียแล้วเลยรับแม่มาอยู่ด้วย
ข้าวมีพวก ซอสพวกอะไรแล้วทำกับข้าวให้สามีทานส่วนเราไม่ต้องน้อยใจเรามีน้ำยาล้างจานเดี๋ยวเราล้างจานให้เขา
นายทานมะเขือ
ครับ ได้ครับอยากทุนการศึกษาให้